สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปริมคุงนะครับตอนนี้ท่านอยู่ในรายการเฉียบเฉียบ
เอ้า เดี๋ยว
EP 46 ครับผม
เดี๋ยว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 
ตบมือสิตบมือเนี่ย part เนี้ยไม่มีสปอนเซอร์อยากได้อย่างเดียวเลยคือไลค์เข้าใจนะจ๊ะ
ผมไม่สามารถดูตัวเองได้
นี่กูจะเหมือนคนบ้าแล้วเนี่ยหมายถึงโดนกักตัวนานๆมันก็มีเพ้อบ้างแหละครับท่านผู้ชมจริงๆผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรกับการออกนอกบ้านสักเท่าไหร่
เขินว่า
เป็นคนที่แบบเฉยๆกับการออกนอกบ้านผมมันยังเบื่อเลยท่านผู้ชม ผมเข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบทำงานอยู่นอกบ้านทุกวันแล้วต้องมากักตัวอยู่ในบ้านแบบอดอู้อะแต่เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับถ้าเพื่อนๆเหงา
เขินอ่ะ
เบื่อ หนังโป๊ะเอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวกูไม่ได้พูดคำนั้นเถอะกูไม่ได้พูดคำนั้นเลย